สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ โอ้ เป็นตาม่วนนะเพิ่นเนี่ย โรงทานหลายๆ พี่น้อง มื้อนี้ลานปูนครับ กว้างขวางดีขนาดครับ เออ โรงทานหลายครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวตุ้ยแม่นบ่ บ่แม่นแอดมินเนี่ย <laughs> ผู้สาว คือเว้าค่อยเนี่ย
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้
เราก็สวมวิญญาณแอดมินเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง พวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFICIAL ครับ พี่น้องครับ ต่อไปนี่เป็นช่วงถามชื่อวัด มันเป็นช่วงไป
วัดเนี่ย
ถามชื่อวัด ถามชื่อจักคนบ่จักอย่างนั้น เพราะว่านี่มันสามารถเจ้าคนเบิ่งไหนเนี่ย
โอ้ อันนี้ที่ว่าอีไปวงสองแล้วเนี่ย
บ่
อันเนี้ย
บ่อยู่ได้บ่นั่นมัน โอ้ เดี๋ยวสิไปหาถามผู้สาว ถามชื่อวัด เขาฮู้อยู่ว่าวัดวังหินครับ แต่เขาสิแยกเป็นผู้สาว โรงทานหลายๆ
โอ้ โรงทานหลายครับพี่น้อง ฝากมาเด้อทีมงานเนาะ ประตูทางเข้า เข้าทางนี้ล่ะ หม่องเพิ่นไอ้มีโรงทานนี่แหละ ครับ มีล้วงไหนี่เหรอ ล้วงไหหรือสอยดาว คนมาเอาบุญเอาทานจังได๋มาหลายกระดอกกระเดียนะ คิดภาพออกเลยงานมื้อแลงเนี่ย ไอ้เนี่ยแน่นอนครับคน โอ้ย ไก่ปิ้งแล้ว <laughs> นี่ก่อน ต่อผู้ใดน้อนี่นะ สถานที่ตั้ง เดี๋ยวรอคณะกรรมการเพิ่นมาบอกกันนะ โอ้ สะดวกสบายดีพี่น้อง ห้องน้ำหลังเวทีพร้อม นี่ล่ะ มีคณะกรรมการมาหาเฮายัง จ้า งานประจำปีเพิ่นติ งานประจำปีอีหลีเด้อนะ ว่าแล้วคือหารถทีมงานบ่เห็น มีมาฮอดรถป่าวันผู้เดียว เออ ออกมาตั้งโดนตั้งนานเพิ่นไปไสกันวะ อ๋อ รถบัสเข้าโดม แล้วรถคันอื่นเนี่ยแหละ นอนสบายใจเลยเสี่ยบี้
ตามรถ
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานอีกเด้อ กินมั้งได้ ได้กินนี่แล้วถึงมึงอะ
โอ้ อัน
มาแล้วอีกสองคัน รถประดับ เอ๊ะ รถเวทีเก็บคันสุดท้าย หากคือมาโผล่นี่ก่อนหมู่เลย จั่งใด งง ที่เหลือเพิ่นไปเด้ คือแล่นใกล้ๆ นึงคือ 150 โล ที่จริงเพิ่นน่าสิฮอดก่อนเป็นชั่วโมงแล้วเด้ งง ปกติรถครัวก็สิมาฮอดก่อนหมู่ วันนี้มาฮอดหลังรถเวทีบัดนี้
รถที่จะโยมจอดที่ลานปูน ที่ด้านหน้าศาลาที่อยู่บริเวณที่หมอลำที่จะตั้งเวที โยมช่วยขยับสักนิดนึง มาอยู่ด้านหน้าฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเข้าอยู่ไปในป่าก็ได้โยม เข้าไปในป่าทางขานี่ก็ได้ เพื่อที่หมอลำก็จะได้มีสถานที่ตั้งเวที โยมขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะโยมเด้อ เข้าไปในป่าเลย
หลวงพ่อประกาศให้ย้ายรถแล้วครับ บ่แม่นอ้ายผู้นี้บ่ เรามาบอกอันนั้น
เข้าป่าได้เลย จะดี
ป๋ามาบอกสถานที่ตั้งมันบ่
ครับ
เอาตรงไหนครับ หันไปทางไหน
หันหน้าไปเลย
หันตรงไปเลยดิครับ
อนุเคราะห์ในส่วนสถานที่ในส่วนตรงนี้
เฉียงไปนี่หน่อยนึงก็ได้
แล้วก็จะมีพนักงานของเราเคลียร์ด้านนู้นด้วย
เพราะว่าผม 30 เมตรหรือเปล่าเวที
พอครับ ลายนี่แหละครับ พอสวย
ลายนี่แหละ หันตรงไปนี่แหละ
ครับ เอาให้มันชิดที่สุดบ่ครับ ชิดที่สุดบ่ ให้ได้คนหลายๆ บ่
ใช่ครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็จะให้
อ๋อ เปิดให้หมอลำใส่อยู่บ่ครับ อ๋อ โอเคครับ
เนี่ย คือที่ผมกั้นด่างเขียวให้เนี่ย ไอ้ผ้าเขียวคือ
อ๋อ
ไฟประดับเนาะ
ใช้พื้นที่ของหมอลำหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รถ
อาจารย์หนึ่ง
รถคอนวอยก็คือว่าถ้าเสร็จแล้วก็ไปจอดด้านหน้าเมรุ
อ๋อ ไอ้ตรงหลักไฟนะบ่ครับ
ครับ
ไฟเดินไฟ
โอเคครับผม
เดี๋ยวสายจะชนกัน โยมร้าน
ครัวอยู่นี่ครับ นี่ครัว
อ๋อ
สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะโยมเด้อ วันนี้เราจะอนุญาตให้ใช้
เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ได้สถานที่ตั้งแล้ว
เท่านั้น
เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ